คลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีเรื่องราวข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตลาดหุ้นอเมริกาเนาะอย่าง Walmart นะครับรวมถึงเรื่องของ Amazon นะครับที่มีโอกาสที่จะซ้ำรอยกับทางเหรียญ BNB หรือว่า Binance หรือไม่นะครับที่มีข่าวที่ไม่ค่อยจะดี ในช่วงระยะสั้นๆ แต่ระยะยาวอาจที่จะดีนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะรวมถึงนะครับมีเรื่องของเม็ดเงินต่างๆ จากรายใหญ่นะครับได้หลั่งไหลเข้ามาเรียกได้ว่าเยอะที่สุด ในปีนี้เลยก็ได้นะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ไม่รู้ว่ารายใหญ่จะติดดอยหรือไม่นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูว่ารายใหญ่ต่างๆเหล่านี้จะคิดผิดหรือว่าคิดถูกนะครับก็ถือว่ามีข้อมูลอยู่เยอะแล้วก็เต็มอิ่มอยู่อย่างเช่นเคยนะครับผมในเช้าวันนี้นะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยเนาะก่อนที่ไปดูกันยังไงผมขอเวลา2วินาที ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ในเรื่องของ Walmart กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เลยดูว่าตอนนี้หุ้น ร้านสะดวกซื้อต่างๆเริ่มที่จะ drop ลงมาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าพี่ใหญ่อย่าง Walmart เนี่ยได้ออกมาพูดถึงเนาะในเรื่องของ ผลประกอบการนะครับในที่เขาคาดการณ์เนี่ยมีโอกาสที่จะลดน้อยลงไปนั่นเองนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็กังวลในเรื่องของผู้บริโภคหรือว่าคนอย่างเราๆนี่แหละ ที่อาจที่ยังไม่ได้มีกำลังในการสเปนหรือว่าในการใช้จ่ายที่มากเท่าไหร่แล้วประมาณนั้นหรือว่าตังค์ไม่ค่อยมีพูดง่ายๆนะครับผมสำหรับ ประชาชนทั่วๆไปเนาะก็เป็นในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็เงินเฟ้อต่างๆที่ทำให้ข้าวของค่อนข้างแพงนะครับเขาก็เลยมองว่า น่าที่จะทำให้เม็ดเงินต่างๆมีโอกาสที่จะหลั่งไหลเข้ามาได้น้อยลงนั่นเองนะครับซึ่งก็หลังจากที่มีกรณีในเรื่องของทาง Walmart ได้ออกมาแบบนี้ก็เลยได้ว่าทำให้ตลาดหุ้นต่างๆก็เริ่มปรับตัวลงอยู่พอสมควรนะครับดาวโจนส์ S&P NASDAQ drop อยู่พอสมควรนิดๆหน่อยๆประมาณนั้นนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคือทำไมผมถึงต้องพูดถึงในเรื่องของตลาดหุ้นอเมริกากันด้วยนะครับเพราะว่า เวลาที่ตลาดหุ้นอเมริกามีการปรับตัวเนี่ยชอบที่จะทำให้คริปโต ปรับตัวตามๆกันในณขณะนี้นั่นเองก็เลยเอามาพูดถึงบ่อยในช่วงนี้เนาะสำหรับดาวโจนส์ S&P 500 นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะ Walmart นะครับตอนนี้ร่วงลงมากว่า 8% เนาะรวมถึงโคนะครับผมก็ร่วงลงกว่า 7.16% ด้วยนั่นเองนะครับในวันเดียวถือว่าตกแรงนะ1วันตกไป 7% นะครับถือว่าโหดอยู่พอสมควรนะครับผมก็ถือว่าช่วงนี้เริ่มที่จะมีอะไรที่ไม่ค่อยจะดีมากมายนักเกี่ยวกับในเรื่องของ พวกร้านสะดวกซื้อต่างๆนั่นเองในขณะนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางข่าวคริปโตกันบ้างนะครับถือว่าเป็นข่าวไม่ดีประจำวันนี้แล้วก็ทำให้หลายคนกังวลอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าข่าวไม่ดีมาเรื่อยๆในขณะนี้ล่าสุดทางกลต.ที่ทางสหรัฐอเมริกานะครับก็ ตรวจสอบในเรื่องของ Coinbase หรือว่า EXCHANGE เจ้าดังที่สุดที่อเมริกานั่นแหละนะครับซึ่ง ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะคือเขามองว่า Coinbase เนี่ยทำการซื้อขายหรือว่าให้ลูกค้าเนี่ยซื้อขายคริปโตที่ เป็น security หรือว่าเป็นหลักทรัพย์ ซึ่งก็จะถูกควบคุมโดย กลตสหรัฐอเมริกานั่นแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถูกควบคุมอะไรเนาะก็เลยมองว่าโอเคหลายๆตัวเนี่ยหรือว่าหลายๆคริปโตเนี่ยมันเป็น security นะครับ ซึ่งมันก็ควรที่จะเข้ามาอยู่ภายใต้กฎและก็การควบคุมของทางกลตสหรัฐอเมริกานั่นแหละนะครับผมซึ่งตอนนี้ที่ทาง Coinbase ทำเนี่ยมีอยู่หลาย ๆ เหรียญที่เป็น คือที่เขามองว่าเป็น security เนาะแล้วก็ยังไม่ได้ทำให้มันลงทะเบียนจดทะเบียนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายที่ทางอเมริกานั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ ถ้ามันบานปลายหรือว่าถ้าข่าวนี้มันมีหลาย ๆ เรื่องที่ต่อไปจากเนี้ยผมก็ค่อนข้างกังวลนะเพราะว่าตลาดอเมริกาถือว่าใหญ่มาก ๆ อยู่แล้วเนาะซึ่ง Coinbase ก็ถือว่าเป็น Exchange ที่ชาวอเมริกาใช้ในการลงทุนในการซื้อขายคริปโตต่าง ๆ นั่นเอง ซึ่งถ้า Coinbase มีปัญหาผมก็คิดว่าน่าจะส่งผลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโลกคริปโตเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเราอเมริกาใช้ Binance ไม่ได้หรอ ใช้ไม่ได้นะครับผมเขาใช้Binance US ได้ หรือว่าใช้ Binance สาขาอเมริกาได้ แต่ใช้ Binance Global ไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้ใช้นั่นแหละนะครับ ก็ถ้าใครจะเทรดก็ต้องใช้ Coinbase ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง exchange เจ้าใหญ่ที่สุดแล้วแหละที่ทางอเมริกานะครับ ก็ขอให้มันไม่มีอะไรละกันนะสำหรับในเรื่องของกลตนะครับ ซึ่งก็ถ้ามองในมุมมองของกลตก็อาจจะเข้าใจได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่ามี นักลงทุนค่อนข้างมีปัญหาอยู่พอสมควร โดนเสียเงินเสียทองไปค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งก็อาจที่จะเป็นจังหวะที่ดี หรือว่าเป็นจังหวะที่เขามองเอาไว้แล้วหรือเปล่าว่าโอเค จังหวะนี้นี่แหละ น่าที่จะกระโดดเข้ามาในการควบคุมนะครับผมซึ่งช่วงนี้ก็หลาย ๆ ที่ หลาย ๆ ประเทศก็ มีปัญหาอยู่พอสมควรเหมือนกันสำหรับ exchange ต่างๆ อย่างในไทยก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับ exchange ในไทยที่มี ประเด็นในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆ ที่ลูกค้าเอาเข้าไปลงทุนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นห่วงผู้บริโภคนั่นแหละเนาะสำหรับทางกลตนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจังหวะที่ค่อนข้างเหมาะเจาะอยู่พอสมควรเหมือนกันที่ กลตมีโอกาสที่จะเข้ามาควบคุมเพิ่มมากขึ้น นั่นเองนะครับผมในขณะนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องรอจับตาแหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางราคา บิตคอยน์กันบ้างนะครับก็ถือว่ามีหนึ่งชาร์ตจากทาง Glassnode ที่บ่งบอกเราเนาะว่าในขณะนี้นะครับตอนช่วงที่ราคาอยู่ที่ 20,000 ต้นๆเนี่ยถือว่ามี demand ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรไม่ได้อยู่พอสมควรหรอกเยอะมากๆเลยแหละถ้าเราดูเนาะอันนี้เป็นแท่งอันนี้ 20,000 เป็นราคา 30,000 เป็นราคา 40,000 เป็นราคาเนาะถ้าเราสังเกตดูนะครับในตัวเลขที่มันเป็นแบบหลักหมื่นอ่ะเป็นเลขจิตวิทยาอยู่พอสมควรเนาะคือ 30,000 20,000 10,000เนี่ยถือว่ามี demand ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนาะเวลาที่ราคา Bitcoin อยู่ที่ 20,000 เนี่ยมีในเรื่องของ demand ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะ demand ที่เป็น short term นะครับถ้าเราดู extreme demand around 20,000 นะครับในขณะนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยแหละเยอะกว่า 30,000 เยอะกว่า 40,000 นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าราคา 20,000 ที่มีความต้องการเยอะขนาดนี้เป็นราคาที่ ยืนพื้นได้แล้วหรือยังอันนี้ผมก็คงตอบไม่ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับแต่ที่แน่ๆถ้าเราดูในเรื่องของเม็ดเงินจากสถาบันในขณะนี้ก็ล่าสุดข้อมูลจากทาง CoinShares นะครับได้รายงานนะว่าในขณะนี้มีเม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราดู inflow ในเรื่องของตัว Digital Asset ในขณะนี้ เรียกได้ว่าสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับ Bitcoin 19 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ Ethereum 8.1 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่าเป็น2ตัวหลักที่มีเม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้ามาในขณะนี้เนาะซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของชาร์ตนะครับเม็ดเงินโดยรวมก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้โอเค ช่วงนั้นถือว่าเป็นช่วงที่เม็ดเงินหายไปจากรายใหญ่หรือว่าสถาบันต่างๆเอาเงินออกไปอยู่อย่างเยอะเลยนะครับในขณะนั้นเนาะแต่ในขณะนี้เหมือนที่จะเอาเม็ดเงินกลับเข้ามานะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เรียกได้ว่าสูง มากๆนะครับผมในรอบหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนั่นเองนะครับซึ่งเม็ดเงินโดยรวมที่หลั่งไหลเข้ามาเนี่ยราวๆสัก343ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะซึ่งถือว่าเป็น สัปดาห์เดียวที่ คือเหมือนแบบเม็ดเงินมันอัดเข้ามาในแค่สัปดาห์เดียวเนี่ยระยะเวลาสั้นๆเนี่ยสูงมากๆนะครับผมคือถ้าจะสูงแบบนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วง November ปี 2021 หรือว่าปลายๆปีที่แล้วเลยแหละถ้ามันจะสูงขนาดนั้นเนาะถือว่า มีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาอัดอยู่พอสมควรในขณะนี้ต้องรอดูว่ารายใหญ่ๆต่างๆจะคิดผิดหรือไม่ที่เข้ามาลงทุนราคา ที่อยู่กระท่อนกระแท่นในช่วงนี้นะครับก็ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางข้อมูลของเหรียญ BNB กันบ้างนะครับอันนี้เป็นข้อมูลชาร์ต Technical Analysis จากทางคุณ Profit Bull เนาะจากทาง Twitter นะครับซึ่ง ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณอาจจะผิดอาจจะถูกกันก็ได้นะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะ BNB นะครับทำในส่วนของตัว Double Top เรียบร้อยแล้วนั่นเองซึ่งมันเป็นจุดที่มันบูมมากๆถูกต้องไหมสำหรับโลกคริปโตในปีที่ผ่านมาถูกต้องไหมครับบูมขึ้นไปแล้วก็ทำ Double Top ซึ่งเหมือนกับ Amazon ช่วงที่ เป็น .com bubble ในช่วงปี 1999 หรือว่าช่วงปี 2000 นั่นแหละก็ทำในส่วนของ Double Top เช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆนะครับซึ่งที่นั้นมันอาจที่จะไม่ได้เกิดขึ้นเหมือน Amazon ก็ได้เนาะแต่ก็ อาจที่จะเกิดขึ้นก็ได้อันนี้ไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเกิดในเรื่องของตัว Double Top เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นหนึ่ง bearish pattern ที่ไม่สวยเลยนั่นเองในขณะนี้สำหรับเหรียญ BNB ซึ่งผมคิดว่าคงที่จะไม่ใช่มีแต่แค่ BNB หรอกที่ทรงเป็นแบบนี้นะครับหลายตัวก็เหมือนจะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของราคา Amazon เนาะในตอนที่เกิดในเรื่องของตัว Double Top ในช่วงนู้นเลยนะครับผมไกลเลยนะในขณะนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าตกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตกลงมาค่อนข้างเยอะ Double Top ตรงนี้เนาะ ซึ่งนะครับผมเวลาที่ตกลงมาเนี่ยถามว่าตกลงมาแรงไหมสำหรับ Amazon ในขณะนั้นก็เรียกได้ว่าจาก top ลงมาประมาณสัก 94% ช่วง .com แรงขนาดนั้นเลยนะอารมณ์คล้ายๆกับคริปโตในขณะนี้นะครับการลง 80-90% ถือว่าเฉยๆ คงไม่เฉยๆหรอกก็คงแบบเป็นเรื่องที่เห็นได้เรื่อยๆนะครับผมซึ่ง ถ้ามันเกิดขึ้นหรือว่าถ้ามีบริษัทที่ พื้นฐานดีโอเคตอนช่วงที่ตลาดมัน crash มัน bubble มากๆ มันตกลงไปแรงถูกต้องไหมอย่าง Amazon เนี่ยตกลงไปแรงกว่า 90% จาก top ลงมาแรง 90% แล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆ ถ้าเราดูจากช่วงตก crash ตลาดช่วงตอนปี 2000 เนี่ยเหลืออยู่แค่ 0.3 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1หุ้นนะครับผมสำหรับหุ้น Amazon เนาะแล้วก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ที่ 100 นั่นแหละนะครับ ซึ่งเติบโตมาก็ราวๆสัก 30,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร สำหรับ ราคาที่มันเติบโตขึ้นไปได้นั่นแหละ ซึ่งถามว่า BNB มีโอกาสเติบโตได้แบบนี้ไหม อันนี้ผมก็คงตอบไม่ได้ อาจจะได้แล้วก็อาจจะไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยตลาดคริปโตในอนาคต มันจะไปยาวๆ หรือว่ามันจะมีการ adoption หรือว่ามันจะมีการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ BNB มันจะอยู่ได้เนี่ย ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบเคส Amazon หรือไม่นะครับ ซึ่งตอนนั้นถ้าเราดูในปี 2000 ก็เลยได้ว่าหนังสือพิมพ์นะครับ ลงเลยว่า Amazon .bomb นะครับผมก็เลยได้ว่าเป็น .com bubble นี่แหละ .bomb ระเบิดเลยนะครับผมในช่วงนั้นเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคริปโตหรือไม่นะครับ แต่ก็ทรงกราฟค่อนข้างเหมือนกับทาง BNB เป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการสั่งซื้อในเรื่องของตัวหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-book เล่มๆนี้นะครับสามารถที่กดเข้าไปดูรายละเอียดด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับ ข้อมูลต่างๆ ในการรวมสูตรเทรด Bitcoin ที่ผมได้รวบรวมมาในหลาย ๆ ที่มาแบ่งปันแล้วก็backtest ย้อนหลังเอาไว้ให้แล้วนะครับกว่า 10 ปีเนาะ มีทั้ง e-book แล้วก็มีวิดีโอในการอธิบายนะครับคิดว่าการรวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่เอามาแบ่งปันจะทำให้เพื่อนๆ ประหยัดเวลากันได้นั่นเองนะครับราคา 990 บาทยังไงรีบกดเข้าไปสั่งกันได้เลยเนาะลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนที่รับชมกันจนจบนะครับผมยังไง เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ